สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมพุธ 17 กันยายน 2568 และแน่นอนครับข่าวคราวของพรรครวมไทยสร้างชาติยังคงไม่หยุดแล้วก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องพูดคุยกันเมื่อสักครู่นี้เองนะครับอีกหนึ่งคนของรวมไทยสร้างชาติอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีในฐานะโฆษกพรรคมีข่าวออกมาว่า ขอลาออกจากตำแหน่งโฆษก อีกหนึ่งคน อะไรกำลังเกิดขึ้นที่รวมไทยสร้างชาติในขณะที่เมื่อคืนนี้ กลุ่มชุมพร โดยการสนับสนุนหรือการอยู่เป็นแบ็คของคุณชุมพลจุลใสหรือว่าลูกหมีแล้วก็เอกนัฏพร้อมพันธ์อดีตเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติเปิดตัวชัดมากนั่งกินดินเนอร์อยู่กับนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ในขณะที่ โฉมหน้าครม.ใหม่ออกมาบางคนบอกว่าปิดตาข้างหนึ่งหรือว่ายี้สักครึ่งหนึ่งหรือกว่าครึ่งทั้งหมดนี้แหละครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันรวมถึงประเด็นเขมรด้วยผมอยู่กับแขกรับเชิญนั่นก็คือคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นักวิชาการอิสระครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้นสวัสดีครับ
พอรัฐบาลใหม่กำลังจะมานี่พรรคการเมืองเขาปรับตัวกันอุตลุดเลยนะคุณศิโรตม์
ก็เร็วใช้ได้
มัน4 เดือนไง
ต้องรีบหน่อยเดี๋ยวตกขบวน
<coughs> คือตอนนี้หมายความว่าแต่ละพรรคเอาที่เราเห็นนะอย่างที่เมื่อกี้รวมไทยสร้างชาตินี่ชัดมากแตกกระจุยกระจายประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
หัวหน้าพรรคลาออก เพื่อไทย ผู้นำจิตวิญญาณไปอยู่ข้างในเขามองไป8
<laughs> ครับ
เดือนข้างหน้าแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมว่าเขาเดินหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนว่าพรรคขั้วรัฐบาลเดิมที่ไม่ใช่เพื่อไทยเนี่ยทุกคนก็จะหลั่งไหลมาที่คุณอนุทินซึ่งผมว่าไม่ใช่เรื่องเกินความคาดหมายนะครับเพราะว่ากว่าที่จะมาถึงวันนี้เราเห็นการปรากฏตัวของบุคคลสำคัญซึ่งอยู่เบื้องหลังรวมไทยสร้างชาตินะครับหลายคนค่อยๆทยอยนะครับไปอยู่ข้างคุณอนุทินไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่เป็นฝ่ายการเมืองหรือบุคคลที่เป็นฝ่ายสปอนเซอร์ของนักการเมืองเนี่ยเขาไปล่วงหน้านานแล้ว
เขาถ่ายรูปร่วมกันนั่นแหละ <laughs>
เขาโชว์นานแล้วเขาโชว์นานเป็นเดือนแล้วเพราะฉะนั้นผมว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็จบไปโดยปริยายแล้วเราก็เห็นว่าคุณพีระพันธุ์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยจบแบบไม่เหลือสภาพถ้าเป็นมวยก็ไม่เหลือฟอร์มหัวหน้าพรรคเลยเพราะว่าไม่มีปากเสียงเลยเงียบกริบไม่ตอบโต้ไม่ออกมาบอกเลยว่าอย่าทิ้งพรรคอย่าทิ้งพรรคจะสู้ต่อไม่มีเลยคือหัวหน้าพรรคเนี่ยยกธงขาวไปนานแล้วครับ
สมมุตินะถ้าเป็นมวยจริง
ครับ
เป็นมวยแบบยอมกัดฟันยางอมเลือดไหมแล้วจะเดินหน้าพรรคต่อโดยที่ไม่พูดอะไรเลยเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้ครับผมว่าคุณพีระพันธุ์ก็รู้ตัวว่า2 ปีที่ผ่านมาที่ตัวเองได้มาเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็ได้เป็นรองนายกเนี่ยกำไรชีวิตไปเยอะแล้ว เพราะตัวคุณพีระพันธุ์ใช่เพราะว่าคุณพีระพันธุ์เนี่ยก่อนจะกลับมา
ใช้คำนี้เลยเหรอ
อยู่รวมไทยสร้างชาตินะครับก็เป็นประชาธิปัตย์นะครับแต่ว่าตอนช่วงหลังก่อนที่จะเข้ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยบทบาทคุณพีระพันธุ์ภาพกว้างไม่ได้โดดเด่น ใช่ไหมครับคือคุณพีระพันธุ์ก็รุ่นเดียวกับคุณอภิสิทธิ์รุ่นเดียวกับพี่ผมอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็น คนอื่นเนี่ยยังมีบทบาท
อืม
ค่อนข้างชัดแต่คุณพีระพันธุ์อาจจะเป็นเพราะความเป็นสไตล์ของแกหรือว่าอะไรไม่ทราบบทบาทเนี่ยไม่ชัดมานานแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าด้วยพื้นฐานบทบาทเดิมที่ไม่ชัดก่อนมาทำรวมไทยสร้างชาติเราได้เป็นหัวหน้าพรรคนะครับเราได้เป็นรองนายกเนี่ยผมว่าก็กำไรทางการเมืองไปเยอะแล้ว
อืมอืม อืม อืม
ผมว่าคุณพีระพันธุ์ก็รู้ตัวว่าได้แค่นี้ถือว่ากำไรแล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้อาจจะลุ้นว่าจะได้เป็นนายกนะครับแต่ตอนนี้คงมองออกแล้วว่ามันเลยเวลานั้นไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นวลีการเมืองที่บอกว่า ใครๆก็อยากเป็นฝ่ายร่วมรัฐบาลเนี่ยใช้ได้อมตะนิรันดร์การ
ก็ไม่แน่เพราะว่าพรรคประชาชนไปโหวตแต่ไม่เป็นรัฐบาล
ผมถามจากใจนะเอาเราไม่ใช่คนการเมืองนะคุณศิโรตม์ก็เป็นนักวิชาการ
ครับ
ถามตรงๆเขาน่ะเหรอไม่อยากเป็นรัฐบาลอยากไหมเอาถามตรงๆเออ
ผมว่าเขาอยากแต่เขาไม่เป็นไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็รอไปเป็นตามกระบวนการไอ้เป็นตามกระบวนการไม่เป็นไร
อ่า
นะครับคือทำงานการเมืองเนี่ยอยากเป็นรัฐบาลไม่ผิด
ฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นเนี่ยต้องเข้าไปแบบกระบวนการที่มันตรงไปตรงมานะผมว่าอยู่ตรงนั้นมากกว่าความอยากเป็นรัฐบาลเนี่ยธรรมดานะครับแต่เป็นแบบที่มันตรงไปตรงมาเนี่ยคือสิ่งที่ควรจะทำ
อืม ฮะ
ถ้าเป็นแบบไม่ตรงไปตรงมาคนเขาก็ด่า
ฮะ
อย่างตบัดสัตว์ข้ามขั้วเนี่ยผ่านมา2 ปีคนยังด่าเลยเพราะไม่ตรงไปตรงมาไง
อ่า เพราะฉะนั้นตัวเขาก็เลยเลือกวิธีออกมากลางๆอย่างนี้เพราะถ้าเขาร่วมกับคุณอนุทินปั๊บเขาโดนตบัดสัตว์เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่แล้วก็คุณจะบอกว่าให้รัฐบาลอยู่สั้นแต่ถ้าคุณไปร่วมรัฐบาลมันอยู่สั้นไม่ได้แต่พอคุณไม่ร่วมเนี่ยยังไงรัฐบาลก็เป็นเสียงข้างน้อยเพราะเป็นเสียงข้างน้อยคุณอนุทินก็ยุบสภาอยู่ดียังไงเกมนั้นก็ต้องจบด้วยการยุบสภา
เออ ฮะ คือเอาง่ายๆ400กว่าคนตอนนี้เขาไม่ได้มองอะไรเลยเขามองไปว่าเดี๋ยวลงสนามแล้วเขาจะอยู่กับใครใครมีโอกาสชนะใครมีทุนมีรอนมีกระแสมีอะไรคือเขาไม่ได้มองอะไรมากกว่านั้นเขามองแค่นี้เอง
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่แล้วหน้าตักของรัฐบาลอนุทินในแง่เสียงในสภาก็แค่160เพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากเป็นรัฐบาลโดยมีสสในสภาแค่160มันสภามันล่ม
อืม
กฎหมายอะไรก็เสนอไม่ได้ยังไงคุณอนุทินก็ถูกบีบโดยธรรมชาติว่าต้องรีบยุบสภา
อืม ฮะทีนี้เอาล่ะ เราเห็นภาพว่าณขณะนี้ถนนทุกสายนะยกเว้นประชาชนกับเพื่อไทยแต่เพื่อไทยเรายังไม่รู้นะโอ้ย
ครับ
เดี๋ยวจะถามด้วยหลั่งไหลไปยังภูมิใจไทย
ครับ
แต่ห้ามออกหน้าออกตา
อืม
รอบหน้าเขาว่ากันว่ามันเหลือแค่4พรรคเอง
ครับใช่
ประชาชนภูมิใจไทยเพื่อไทยและกล้าทำ
อืม อืม
เหลือแค่นี้เองจริงๆเหรอ
เอ้าพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ลุงป้อมสู้เยอะลุงป้อมสู้เยอะ
ขอโทษนะกัดฟันป่ะ
ไม่ลุงป้อมสู้เยอะ
พลังประชารัฐรอบนี้เดี๋ยวจะนินทาหน่อยนะนินทาแบบตรงไปตรงมาเขาบอกว่าไอ้ที่อยู่เนี่ยเพราะว่ามันลาออกจากพรรคไม่ได้จะไปเป็นรัฐบาลมันต้องเป็นในนามพรรค
อืม เออเออเออ ครับ ด้วย แต่ว่าเอาอย่างนี้คือกลุ่มลุงป้อมเนี่ยเขาก็ไปคุยกับคนอื่นจะระดมคนเข้าพรรคในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาก็ต้องไปดูว่า คือตัวสไตล์พลเอกประวิตรเนี่ย เป็นคนรันทั้งหมดเองหรือว่ามีใครอยู่เบื้องหลังแกเนี่ยเราไม่รู้แต่ว่าความเคลื่อนไหวของพรรคเขาในการไปชวนคนเข้าพรรคเนี่ยมันมี นะครับเขาไปเจาะเพื่อไทยเขาไปคุยกับสสอีสานเพื่อไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยมีนะครับว่าเอาเป็นว่าณวันนี้คุณพลเอกประวิตรยังไม่คิดจะถอย แต่ถึงสถานการณ์เลือกตั้งอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งจะถอยหรือเปล่าไม่รู้
แต่เขาเอาแถว ช่วง2 เดือนที่ผ่านมาเขาเอาแถว2แถว3จากเพื่อไทยไปเพียบเลยนะหลายสิบคนนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วเขาก็ไปล็อบบี้เยอะมากเพื่อไทยกลุ่มที่ตกนิดๆเขาไปเกือบหมดอ่ะอย่างร้อยเอ็ดเนี่ยยังเขายังจะไปเจาะร้อยเอ็ดเนี่ยน้ำจิราพรอยู่เขายังไปเจาะเลยนะครับมหาสารคามเนี่ยมีสุทินคลังแสงเขายังไปเจาะเลยเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาไปเจาะอย่างร้อยเอ็ดหรือพลังประชารัฐเนี่ยเขาคงจะยังสู้ต่อแต่ว่าณวันนี้นะแต่ถึงเวลากว่าจะมีเลือกตั้ง4 เดือน5 เดือน6 เดือนพลเอกประวิตรจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าอันนั้นเราไม่รู้แล้วไงอาจจะประเมินว่าแบบไม่ไหวอ่ะนะครับขึ้นลงขึ้นลิฟต์หาเสียงเหนื่อยอีกคนล้ออีกเลิกหรือเปล่าอันนั้นไม่รู้แล้ว
อาจจะเป็นไปได้ว่าต้องรอลุ้นผลงานของกระทรวงสาธารณสุขเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ลูกคุณสันติว่าการคนพลังประชารัฐช่วย2 คนเลยโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ต้องดูว่าคุณสันติจะไปภูมิใจไทยหรือเปล่าอันนั้นก็อีกปัญหาหนึ่งอีก <laughs> คือเป็นพลเอกประวิตรตอนนี้ไม่ง่ายนะครับคือในแง่ศักดิ์ศรีเนี่ยต้องสู้ต่อ
ฮะ
แต่ว่าพอถึง6 เดือนถ้าเกิดดูแล้วสู้ต่อแล้วมันเข้าเนื้อผมว่าพลเอกประวิตรไม่ใช่คนที่จะยอมเข้าเนื้อไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่จำเป็นนะ
แล้วพลังประชารัฐคุณผู้ชมต้องอย่าลืมว่าเขาเนี่ยตั้งมารับการเลือกตั้งปี62ถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วเขาอยู่มาจนถึง66 เนี่ย
ก็ถือว่านานแล้วนะ
แล้วกำลังสำคัญของเขาที่ปฏิเสธไม่ได้คือถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นกอบเป็นกำมากแต่กำลังสำคัญคือภาคใต้
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ ชุมพรเมื่อวานนี้
ไปแล้ว
คือไม่ใช่แค่ไปสสนะ
ครับ
ไปทั้งทีมอบจ.ไปทั้งทีม
ใช่ใช่
ภาคใต้เนี่ย ภูมิใจไทยรอบหน้าเปล่งปลั่งแค่
อ๋อแน่นอนแน่นอนคือภาคใต้เนี่ยภูมิใจไทยรอบที่แล้วเขายึดอันดามันไปแล้วใช่ไหมครับแล้วหลังจากยึดอันดามันได้เนี่ยเขาก็ขยายแสนยานุภาพมาฝั่งอ่าวไทยเขาไปเจาะที่พัทลุงนะครับเขาไปเจาะเชิงลึกที่กระบี่เจาะที่นครเขาก็ลงลึกด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้คือการเข้ามาถึงเขตชุมพรคือเริ่มแผ่มาถึงภาคเหนือตอนบนแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคซึ่งเขาพยายามจะรวบภาคใต้ให้ได้มากที่สุดแล้วนะครับนั่นคืออันดามันเสร็จเขาแล้วอ่าวไทยผมว่าเขาได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วภาคเหนือตอนบนนะครับถ้าต่ำกว่าเพชรบุรีลงมาผมว่าเขาก็มีโอกาสได้ไปแล้วคือตอนนี้ภูมิใจไทยยึดมาถึงชุมพรแล้วอะ
กระบี่ ใช่
แต่ยังขึ้นมาประจวบยังไม่ได้เกินสุราษฎร์เกินสุราษฎร์เกินนครแล้ว
เกินสุราษฎร์นครแล้ว ประจวบใจเย็นๆ
เดี๋ยวอาจจะไป
คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ลาออกเขาก็ว่ากันว่ารักกันกับภูมิใจไทยนะ
ใช่ ใช่ คุณเฉลิมชัยเนี่ยรักกับทุกคนแต่ว่ากับคุณอนุทินเนี่ยผมว่าก็รักกันเป็นพิเศษคุณอนุทินก็เรียกคุณเฉลิมชัยว่าพี่ต่ออย่างนั้นพี่ต่ออย่างนี้ตลอดเพราะฉะนั้นผมว่าก็เป็นไปได้นะครับ
พี่ต่อ ฮะ
เพราะฉะนั้นภูมิใจไทยเนี่ยน่าจับตามอง
เปล่งปลั่ง
เปล่งปลั่งแต่ว่าปัญหาคือเขาไปเปล่งปลั่งในพื้นที่ซึ่งตัวสสเต็มแม็กมันไม่ได้เยอะไง
50เอง
50นะครับก็ต้องไปแบ่งกับพรรคนู้นพรรคนี้อีกแล้วเขายังเจาะพื้นที่3จังหวัดไม่ได้ไง
ฮะ ครับ
โตมากขึ้นไหมโตมากขึ้นแต่ว่าจะเจาะได้หมดไหมก็ยังไม่แน่ใจ
ฮะแต่ทีนี้มันมีคำถามหนึ่งซึ่งผมก็ยังไม่เห็นใครคุยอะไรประเด็นนี้เท่าไหร่นะผมสบโอกาสเลยขอถามเลยเมื่อวานนี้ถามคุณอรรถวิทย์จนเป็นเรื่องในโซเชียลบานไปแล้วเรื่องคุณพีระพันธุ์วันนี้ขอถามหน่อย
ครับ อ๋อคลิปคุณวีรพันธ์ที่อ๋อผมเห็นแล้ว
โอ้โหกระจุยกระจายวันนี้ขอถามหน่อย
ครับ
คุณหญิงอ้อ ปกติ อยู่ข้างหลัง
ครับ
นี่เดินเข้าห้องประชุมพรรคเพื่อไทยอะแล้วบอกสู้ๆนะคะคนบอกเฮ้ยนี่สูสีไทยเฮาออกหน้าม่าน ดึง ขวัญและกำลังใจมีผลไหม
มีผลดีครับ
อันนี้ตัวจริงเลยไหม
ก็ตึกก็ของเขาอะครับ ตึกนั้นของ
เขาว่ากันว่านี่
ตึกของคุณหญิงครับตึกของคุณหญิง
ตอนนี้ขวัญกำลังใจเพื่อไทยนี่ดีกว่าตอนคุณทักษิณอยู่อีกอะ
อ๋อผมไม่เชื่อครับ
อ๋อ
คุณแพทองธารหลุดจากนายกคุณทักษิณเข้าคุกนะครับถ้าใครบอกว่าขวัญและกำลังใจดีกว่าตอนคุณทักษิณอยู่อันนั้นอวยคุณหญิงจนเวอร์เกินไปต้องบอกคุณหญิงว่าอย่าไปเชื่อถ้าใครพูดขนาดนี้
แต่เคยมีคนยกมือตอนคุณทักษิณอะไรนะเขาเรียกอะไรวิดีโอคอลมาจะเสนอคุณหญิงอ้อเป็นนายกเลยนะ
ครับ ผมว่าอย่าเลยครับสงสารคุณหญิง นะครับนึกถึงคุณหญิงขึ้นเวทีปราศัยนะครับนึกถึงคุณหญิงว่าจะต้องไปขึ้นเวทีตอบคำถามสื่อนะครับผมว่าใครเสนออย่างเงี้ยเอาคุณหญิงไปฆ่ามากกว่าคือคนบางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นหัวหน้าพรรคไงคุณอาจจะเหมาะกับการเป็นภรรยา ของอดีตนายกเป็นแม่ของหัวหน้าพรรคก็ได้แต่ถ้าขึ้นมาเป็นแถวหน้ามันไม่ใช่ทุกคนเกิดมาเพื่อทำภารกิจแบบนั้น
คือบางท่านน่ะเก่งจริงๆบริหารจัดวางทุกอย่างแต่เหมาะสำหรับอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่ถ้าเอาเขามาอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันคือการฆ่าเขาแต่ผมคิดว่าอย่างนี้ปัญหาของพรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็คือเป็นพรรคทับแตก ขวัญระส่ำนะครับจิตใจกระเจิดกระเจิง คืออยู่ดีๆคุณหลุดจากตำแหน่งนายกไปอ่ะ ไม่กระทบพรรคเหรอเป็นไปไม่ได้
แล้วโดนคดีตามมาเป็นหางว่าวอ่ะ
แล้วโดนคดีอีกแล้วคุณทักษิณเข้าคุกอย่างเงี้ยกระทบอยู่แล้วคือไม่มีใครในเพื่อไทยคิดว่าวันนี้คุณทักษิณจะเข้าคุกอ่ะคนไทยมีคนคิดกี่คนถามว่ามีคนอยากไหมเนี่ยมีแน่แต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆเนี่ยมันไม่เคยมีใครคิดว่าคนอย่างคุณทักษิณจะเข้าคุก
คือภาพนี้ไม่มีใครคิดหรอก
ไม่มีใครคิดถึงคนไม่ชอบก็ไม่คิดว่าจะเห็นจริงๆไงใช่ไหมพอเข้าคนถึงอยากเห็นไงเพราะไม่มีใครคิดว่าจะเห็นทั้งการที่เสียคุณทักษิณไปเสียคุณแพทองธารไปเนี่ยพรรคระส่ำระสายเอาแค่ง่ายๆคือเงินทำงาน
อืม อืม
ใครรับผิดชอบ
อันนี้เรื่องใหญ่นะคุณ
เอาเรื่องใหญ่ดีครับเพราะว่าเพื่อไทยเขามีกลไกเขามีสื่อของเขาเขามีกองกำลังของเขาพรรคอื่นไม่มีอย่างนี้ใครจะเป็นคนจ่ายถ้าคุณทักษิณเข้าไปคุณแพทองธารเลิกแค่นี้ก็ไปกันต่อลำบากแล้ว
คือทุกพรรคต้องมีเงินพูดตรงๆคุณผู้ชมไม่ต้องโลกสวยเขาต้องรันด้วยเงินแน่นอน
ใช่ใช่ ใช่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 แล้วเพื่อไทยเขามีกลไกที่มันต้องใช้การบริหารจัดการด้วยเงินเยอะมีสื่อมีอะไรของตัวเองมันเพราะฉะนั้น ความกังวลแบบนี้มีดังนั้นเขาต้องดึงคุณหญิงมาเพื่อตรึงให้คนเนี่ยไม่กระเจิดกระเจิงไปมากกว่านี้คือเพื่อไทยวันนี้คือพรรคทัพแตกนะครับแม่ทัพหลักคือคุณทักษิณเข้าไปข้างใน แพทองธารคือแม่ทัพหน้า ถูกถอดจากตำแหน่งนายก วันนี้จึงเอาภรรยาของแม่ทัพหลักมาออกสื่อ
อืม
เพื่อปลุกปลอบขวัญและกำลังใจว่าอยู่ต่อนะอย่าไปไหนนะคุณหญิงยังอยู่แต่ความจริงคือคุณหญิงไม่ใช่คนที่เกิดมาเพื่อเล่นการเมืองข้างหน้าถ้าคุณหญิงเป็นคนที่เกิดมาเพื่อเล่นการเมืองข้างหน้าวันนี้เราคงไม่ต้องเห็นการเอาคุณแพทองธารออกมาทำงานแบบนี้หรอก
ถ้าอย่างนี้นะถ้าเราพูดอย่างนี้
ครับ
แสดงว่าเอาให้เดาใจพรรคเพื่อไทย คุณทักษิณน่ะเต็มที่ยาวที่สุดเลยคือปีหนึ่งณขณะนี้ก่อนนะแต่หลายคนบอกว่าเต็มที่เลย4
อืม อืม ครับ
เดือน 6 เดือน
นะ
การที่คุณหญิงออกมาหล่นวลีที่ว่าสู้ๆนะคะ
อืม
เฮ้ย สั้นๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ใช่ไหม
ใช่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 
ไม่เลิกไม่เลิก
ใช่ ไม่เลิกไม่เลิกผมคิดว่าดูท่าทีคุณแพทองธารเองก็ไม่ได้ออกอาการจะเลิกเห็นว่าที่ไปเรือนจำไหมครับเวลาจะเข้าไปเนี่ยสายตาคุณแพทองธารเนี่ยมันเหมือนเธอมีความอึดอัดในใจอ่ะมันเหมือนมีความ อะไรดีอะความโกรธหรือว่าความแค้นหรือว่าอะไรสักอย่างว่าทำไมครอบครัวฉันเจอชะตากรรมแบบนี้
ก็ที่เขาบอก17 ปีของเขานั่นแหละ
ใช่แล้วเขาก็พูดออกมาว่าครอบครัวเราเจอหลายเรื่องเหลือเกินเพราะฉะนั้นผมว่าคุณแพทองธารเขายังไม่ถอยนะครับการที่เขายังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ทั้งที่เขาถูกถอดจากตำแหน่งนายกเนี่ยมันคือหลักฐานแล้วว่าเขาไม่ถอย นะครับแล้วก็ไปปรากฏตัวในที่ประชุมพรรคเนี่ยมันคือหลักฐานว่าเขาไม่ถอย
อืม
ดังนั้นเกมหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับผมว่า เราคงเห็น move ของคุณทักษิณและเพื่อไทยอย่างน้อย 2-3 เรื่องนะครับเรื่องที่1เอาคุณทักษิณออกจากคุกให้เร็วที่สุดยังไง
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาสิครับ
เอาอีกแล้ว
โอ้ใครจะไปให้พ่อตัวเองติดคุกยาว
แต่ประโยคนี้อันตรายมากนะคิดได้สองแง่เลยนะเอาคุณทักษิณออกจากคุกให้เร็วที่สุดยังไง
อ้าว ก็อย่างเช่น
ตามช่องทางกฎหมาย
ตามช่องทางกฎหมายตามช่องทางกฎหมายเช่นอาจติดคุก1 ใน 3ใช่ไหมครับติดคุก1 ใน 3ก็ไปลุ้นว่าจะเข้าข่ายกลับไปติดคุกที่บ้านหรือเปล่า
4 เดือนหรือ6 เดือนก็ว่าไป
ซึ่งใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเขาก็ต้องหวังตรงช่องทางนั้นทีนี้ช่องทางนั้นเนี่ยมันมีความยากอยู่นิดหน่อยคือคุณทักษิณเคยหนีคดีซึ่งอันนี้ก็เรื่องเก่า แต่เรื่องใหม่คือกลับมาไทยเราไม่เข้าสู่กระบวนการแล้วศาลก็ตัดสินด้วยว่าคุณทักษิณเป็นตัวการที่ทำให้ตัวเองไม่ถูกบังคับโทษไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะไปเป็นอุปสรรคในการออกจากคุกเพราะว่า มันไม่ใช่ว่าคนที่อายุครบ70ทุกคนจะเข้าข่ายนะครับคุณต้องเป็นนักโทษชั้นดี
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบถ้าสมมติคุณติดคุกอยู่นะ4 เดือนแล้วคุณอาละวาดไปทั่วเข้าคุกคุณก็ไปต่อยกับคนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้คุณออก
อืม
คุณต้องเป็นนักโทษชั้นดีทีนี้ปัญหาคือการวินิจฉัยว่าเป็นนักโทษชั้นดีเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับกระทรวงยุติธรรมเหมือนกันนะ มันขึ้นอยู่กับราชทัณฑ์แต่ราชทัณฑ์ขึ้นอยู่กับกระทรวงยุติธรรมเพราะฉะนั้นเกมของเพื่อไทยผมว่าเขาก็ต้องคิดเรื่องพวกนี้แหละนะครับจะทำยังไงให้มันมีช่องทางที่กระทรวงยุติธรรมจะเห็นใจคุณทักษิณ
โอ้โห นี่คุณไม่ได้เห็นบทใช่ไหมเพราะเดี๋ยวรอบหน้าช่วงหน้าเนี่ยผมจะคุยเรื่องกระทรวงนี้แล้ว
ครับ เขาไม่คือคุณต้นนึกออกไหม
<laughs> คือมันต้องกลับไปคิดตรงนั้นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่การเมือง เขาต้องไม่เล่นภูมิใจไทยแรงเขาต้องไม่แตะภูมิใจไทยแรงแต่เขาต้อง action ว่าเหมือนเขาแตะไม่ได้เขาก็เสียคนแต่ว่าแตะแบบมวยล้มเพราะเขาหวังว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยยังไงเนี่ยพอครบ3
อืมอืมอืม อืม
1 ใน 3เนี่ยจะช่วยให้ออก
อ่า
แล้วก็มันมีเรื่องคุณยิ่งลักษณ์มีเรื่องคุณแพทองธารเรื่องคดี
ถูกถูกถูก
คุณแพทองธารคดีเดี๋ยวก็จะตามมาอีกเยอะคดีเรื่องสมรู้ร่วมคิดที่มีคนพูดเนี่ยคงมีโอกาสเกิดนะคดีซอฟต์พาวเวอร์ก็มีโอกาสนะครับหรือว่าคดีที่มีการ กู้เงินนะครับ 3.5 หมื่นล้านอย่างนี้เนี่ยนะครับที่เอามาทำการแจกเงิน 1cc เนี่ย
144 144 อ่าอ่า
คือผมว่าอย่างน้อย3ดอกแล้วเนี่ย
ฮะ
ที่รออยู่เพราะฉะนั้นถ้าไม่สู้คดีมา
ครับ
คุณแพทองธาร3คดี at least นะครับคุณ ยิ่งลักษณ์ยังไม่ได้กลับไทย ยังต้องจ่ายค่าเสียหายจำนำข้าวเพดาน
อืม
10,000 ล้าน
อืมอืม
ยังไม่มีการวางบิลจากกระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์ในยุคเพื่อไทย
อืมอืม อ่า
นี่ก็อีกปัญหาหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็คุณยิ่งลักษณ์ก็หนีคดีด้วยก็อีกปัญหาหนึ่งมันคุณยิ่งลักษณ์ก็3ข้อ
อ่า คือเขาสามคนเนี่ยยังพันกันอยู่กับคดีความแน่นอนทั้ง
ใช่แล้วคดีทั้งหมดเนี่ยอำนาจรัฐช่วยได้
เอานะคุณผู้ชมนะ มาทิ้งเอาไว้ตรงนี้ว่ายังไงเขาต้องเล่นภูมิใจไทยเนี่ยแต่จะต้องเล่นแบบเบาๆคือมันพลิกกันพลิกไปพลิกมารวดเร็วมากพักกันตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อหน้าตาครม.ด้วยครับ